ขอนำเสนอสารคดีตอนทุนสามัญในทุนสนับสนุนให้เราเป็นท่าทางการเงินให้เราติดหนี้ติดสินกู้เงินเพื่อส่งดอกเบี้ยให้แก่ในทุนในทุนใช้เทคนิคให้เราเป็นท่าทของเงินโดยการให้มีค่านิยมของการบริโภคเร่งการโฆษณาเร่งการจับจ่ายเราถูกปลุกฝังด้วยการศึกษาด้วยค่านิยมว่าเราต้องมีลูกมีเมียมีบ้านมีรถ เราต้องมีเงินเอแล้วถ้าเราไม่มีเงินล่ะเราจะทำอย่างไรดีเอถ้าเราไม่มีเงินเราคงต้องกู้กู้เราต้องไปธนาคารเราอยากได้รถถ้าเรามีเงินเดือนถ้าเรามีงานเรามีเงินเดือนที่มั่นคงมีเงินเดือนที่แน่นอนธนาคารก็คงให้กู้เราต้องกู้ได้เอแต่เราต้องมีทรัพย์สินไปคำประกันนี่นาเอาบ้านไปดีกว่าโอ้โหตัวนี้ธนาคารดีจังเลย มีแค่งานทําที่มั่นคงไม่จําเป็นต้องมีสินทรัพย์ที่บ้านไม่จําเป็นต้องมีที่ดินไปค้าประกันเราก็สามารถกู้ได้แล้วธนาคารยอมให้กู้ด้วยเชิญเซ็นสัญญาเลยครับนี่คือสัญญาการกู้เงินคุณสามารถนําเงินที่ได้ไปซื้อรถมาตามต้องการอินิเจออินิเจอเมื่อก่อนเคยรังเกียจการกู้เกิดยืมเงินแขกร้อยยี่สิบแต่ตอนนี้มากู้เงินธนาคารร้อยสิบาทอินิเจอ เป็นแาทธนกันเงินเหมือนกันลยเจออีนี้เป็นเชิดธนกันเงินว้าได้รถแล้วมีคนขายรถให้ด้วยถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปท่องเที่ยวทั่วโลกโอ้โหรถยนราคาเท่าไร่หรออ๋อก็เป็นราคาที่อยู่หน้าร้านบวกกับค่าดอกเบี้ยไง ผมยินดีขายรถในราคาถูกให้แก่คุณในฐานะให้เป็นรางวัลที่คุณเพิ่งได้งานใหม่จัดใจจังของผมเลยนะครับโอ้โหรถคันนี้สวยมากคุณดูดีมากเลยครับเอาเอาเลยค่ะมาคิดซี่เร็วๆจะต้องคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ดีผ่อนกี่ปีเนาะเออดอกเบี้ยร้อยละสิบผ่อนเจ็ดปีกันละกัน This ever growing <laughs> national debt expands the <laughs> money supply. <laughs> and new money is created by the central <laughs> bank to buy more. Government debt. <laughs> in the interest burden passed on through taxes adds to the cost of almost everything we buy in one way or another. In contrast to money being created in national debt, Fiat simply into existence. spent money เราถูกแล้วทีบริโภคนิยมหลอกให้เราซื้อหลอกให้เราจ่ายหลอกให้เรากู้หลอกให้เราเป็นหนี้ถามคนจริงๆเหอะเหตุใดทำไมคุณจึงต้องให้ลูกหลานของคุณกลายเป็นหนี้เป็นหนที่จะต้องกู้ซื้อขายล้านล้านนี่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  เงินจริงๆของพวกเราอะที่เรากูไม่เท่าไหร่หรอกแต่ค่าดอกเบี้ยค่าบัตรเครดิต กลายเป็นนี้สินที่พอกคุณกลายเป็นตัวเลขมหาศาลกลายเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยากมีเขามีสิทธิ์ที่จะาะตัวเลขให้แก่เราเรากลายเป็นแค่ทาสเป็นเครื่องจักรที่หาเงินให้แกนายทุนสามานในสมัยก่อนคำว่าทาสคือการกินอยู่การใช้ชีวิตอยู่กับนายจ้างที่ไม่ได้เงินเดือนที่ไม่มีแม้แต่ทั่งสวัสดิการทำงานเือนเครื่องจักรแต่ปัจจุบันพวกเรา แม้มีบ้านอยู่แม่มีที่อาศัยแตบบ่กลับตาเป็นทาสทาสของการเงินทาสที่ต้องคอยส่งดอกเบีย้ยไม่ต่างอะไรเลยกับอีนี่นะจ๊ะที่ก้ร้อยเละยี่สิบความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนกัน ในทุนสามมันมีหน้าที่เก็บเงินเก็บดอกเบี้ยพวกเธอเป็นได้แค่ท้าในการหาเงินให้กับฉันหาดอกเบี้ยมาส่งฉันเท่านั้นทุนสามมันรวยเอารวยเอาโอ้โหนี่ขนาดเก็บแค่ร้อยละสิบเองเนี่ย ยังรวยขนาดนี้เลยก็แบบว่าสบาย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 เอารีบทำงานส่งดอกเบี้ยกันเร็วๆสารคดีชุดนี้ยังหมายรวมถึงการที่รัฐบาลเก็บเงินภาษีในราคาที่สูงโดยที่ไม่ได้เอื้อสวัสดิการใดๆแก่คนจนแต่อย่างใด ซึ่งนั่นหมายถึงการที่รัฐบาลมีหนี้สินลุงลังและจำเป็นที่ต้องเร่งเก็บภาษีแก่ประชาชนเป็นการเอาลเอาเปรียบทางออมโดยที่รัฐบาลไม่ได้ช่วยในการหาเงินเข้าหลักแต่อย่างใดจะกลับหาแต่เงินกู้กู้กู้ซึ่งประเทศไทยกำลังทำเช่นนั้นอยู่ i n i as all of it is similarly committed to debt in one form or another Therefore, the only way to ensure current payments can be made is to constantly increase the total amount of money in the system. But more money in the debt money system means more debt. So the debt will in reality just deepen. เป็นลูกค้าพันพันรายเพราะสัญญาพวกนี้ถูกต้องตามกฎหมายโดยการปล่อยกู้จักธนาคารเป็นต้นหรือในทูลมีเงินเพียงแค่ล้านเดียวอ่ะจะสามารถก่อให้เกิดกำไรถึง9.9ล้านเพราะปล่อยสัญญาเงินกู้เหล่านี้ไปเป็นพันพันลายคนพวกนี้เขาจะสนใจเพียงแค่ฉันได้กี่เปอร์เซ็นต์สินค้าตัวนี้ฉันได้กี่เปอร์เซ็นต์ฉันได้กำไรเท่าไหร่รถเข็นคันนี้ราคาเท่าไหร่ฉันได้กี่ เนธอเอาไปกกี่เปอร์เซ็นต์เขาสนใจแค่นั้น การยึดครองในสมัยก่อนคือการทำสงครามแต่ปัจจุบันการยึดครองประเทศคือการใช้บริโภคนิยมเข้ามาแทนที่โดยการเอาเงินมาให้เอาบริษัทมาซุกเพื่อก่อให้เกิดการสร้างการสร้างเันเร่งการสร้างเร่งเศรษฐกิจเร่งบริโภคนิยมเมื่อคุณเป็นนี่เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะได้ยึดประเทศคนจนจะไม่สามารถจ่ายมูลค่าที่สูงขึ้นสินค้าที่แพงขึ้น จนนี่เขาจะท่วมตายขอร้องอ้อนวอนเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังเพราะเขาอยากยึดครองประเทศด้วยทุนนิยมเหมือนกับเขาจะมาก่อสงครามจะยึดครองประเทศอุ้ยพเราไม่มีเงินจ่ายค่าดอกเบี้ยค่าเงินต้นเราขอร้องอ้อนวอนเขาก็ไม่ฟังเขาจะฆ่าเราเพราะเราทำผิดกฎหมายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แแง,งแค่หก็ม่มีใครคนไหนได้ยินการยึดครองประเทศจะค่อยๆเริ่มขึ้นโดยบริโภคนิยมน้ำมันไฟฟ้าไก่ทอดแสนอร่อยพวกในทุนเหล่านี้จะสูสบทรัพยากรธรรมชาติในประเทศจนหมดสูบจนหมด จนเราดังหากที่ไม่เหลืออะไรเลยรวมถึงรัฐบาลที่จ้องจะกู้2.2ล้านล้านด้วยฉันไม่รู้ว่าเงิน2ล้านล้านนั้นเธอจะไปกู้ที่ไหนฉันแค่รู้ว่าเงินเหล่านั้นเธอเอามาสร้างรถไฟอีกสิ่งนึงที่ถูกสต่อมาให้เราด้วย And that's the but risk. I the answer to that is a fees, which has an unlimited appetite for profit, and which operates with Chui no regard for the natural limits. Interest is a significant proportion of landers. and they are interest charges to money that already bears an interest burden. Beyond that, we have a cultural expectation. <laughs> <laughs> <Everything> <laughs> is money. ไม่คิดจะออมเงินไม่คิดจะประหยัดเงินจ้องจะจะก,กู้ลงทุนกู้เตรียมตัวเป็นทาสทั้งประเทศทุนสามมันเขาจะสนใจแค่โอ้วันนี้ทาของเขาทำงานมาส่งดอกเบีย้ยเขาเท่าไหร่ปลดหนี้ปลดฟินกันเลยยังถ้าปลดกัแล้วก็เอาก้อนหนี้ไปใหม่กันละกัน สาระกดีชุดนี้จะของต่างประเทศถ้าเราบอกว่าเราชอบต่างประเทศเราเป็นทุนนิยมของต่างประเทศเราชอบบริโภคต่างประเทศขนาดในต่างประเทศอเมริกายังให้ความใส่ใจเรื่องปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วเราเป็นคนไทยจะต้องเดินตามท่าทุนนิยมอีกหรือไม่จำเป็นไหมจะต้องกู้ดูสิ the expense of borrowers who will not find that money available to pay their debts except as more debt. And of course those rolling the biggest snowballs pick up the most snow. As the saying goes the rich get richer and the poor get poorer. money needed by borrowers in the lower realms of workaday productive economics. เออตอนนี้ธุรกิจฉันก็ทํามันนี้อยู่ก็แค่กําไรปีลพันเหรียญอู้จริงเหรอของฉันนะกําไรจะเข้าตัวเมื่อปีที่แล้วถึงสองเท่าโอ้นี่ฉันกําไรถึงประมาณสองพันล้านเหรียญเลยนะเนี่ย รัฐบาลไทยช่วยทําตัวให้เป็นนายทุนแทนได้หรือไม่รัฐบาลจ้องแต่จ, <cul> จะสูบข้าวน้ําค<ป> <efficient S 2> ่าไปาน้ามันให้แพงขึง้นแพงขึง้นแพงขึง้นให้ใรายจ่ายลดตัวลดตัวรายจ่ายสูงขึง้นสูงขึง้น <c oughs> ไม่มีจ่ายก็ติดคุกไมนะเจ้ะ <c oughs> ไม่มีจ่ายก็บานโดนยืดนะเจ้ะโอ้ย oh, ยืดบ้านขายทอดตลาดกําไรจะตาย this self-reinforcing downward suction ขายมานไม่ยากแล้วคนก็ไม่มีที่อยู่แค่นั้นเองเมื่อเศรษฐกิจภาวะตกต่ำเกิดฟองสบู่แตกหรือเศรษฐกิจลมละลายประชาชนส่วนใหญ่จะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีอาหารการกินเพราะไม่มีงานไม่มีเงินแต่ประเทศไทยโชคดีที่มีน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องก่อนนี้สินไว้เกิดขึ้นมากมายจนพยาจนกลายเป็นเศรษฐกิจที่เป็นฟองสบู่ขอโทษทีดอกเบี้ยไม่ได้หยุดนะคะยังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะที่ประเทศก็ยังไม่มีจ่ายดอกเบี้ยก็ยังสูงขึ้นสูงขึ้นประเทศก็ไม่มีจ่ายดอกเบี้ยก็ยังสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นช่วยพันเองได้ไหม เมื่อปัญหานี้สิ่งที่สูงขึ้นประชาชนก็ไม่มีเงินจ่ายไม่มีข้าวกินไม่มียารักษาโรคสุดท้ายตายในที่สุด โทรยังไม่จบเท่านั้นคนที่อยู่ต่อจะทำอย่างไรเป็นจนเหรอผมก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ผมไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนมันคือมะเร็งร้ายของทุนนิยมที่แพร่กระจายไปทั่วโลกแต่ประเทศไทยยังมีทางออกนะกับเศรษฐกิจพอเพียงอย่าเพิ่งท้อใจ o ด about money. มากกว่า80%ของคนทั่วโลกที่ต้องวิ่งหาเงินเพื่อทำงานให้แก่เงินดูดอ้อลืมบอกไปเมื่อเศรษฐกิจที่ตกต่ำฟองสบู่แตกนายทุนเหล่านี้ไม่สนใจรอก everyone is legally obliged to pay in profitably surf the inevitable ways in of in human wealth. Those who he understand the, the, the system know what's coming and what's precipitating a time of right for we're them we're to take advantage of the disastrous why? mass events for their personal political help political help gain. Help. it's the structure I'm of the I'm system have. itself that gives not them not. the opportunity. เศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับรอกว้าเลกไม่รู้จะทำยังพอโลกนี้จะต้องมีหึงกี่ใบมีหนึ่งใบมีสองใบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเจีมีถึงสองใบ การทำลายเรือจากการล้างสมองปิดหูปิดตาและใส่สื่อโฆษณาเข้าไปในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ทีวีเพื่อเพิ่มเลงค่านิยมต่างๆเพิ่มความอยากให้แก่กิเลสเมื่ออยากมีบ้านก็ต้องมีรถต้องมีบ้านแบบนี้สวยหรูแบบนี้แต่วัฒนธรรมเดิมที่ไม่นิยมบริโภคก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องทำลายทำลายโารทิ้ง act to wake up realize our <laughs> <all the> power <laughs> <and> the <create salt laughs> system <of> exchange that whoop but of the gang ไดเวลาที่พวกเราต้องเรียกร้องสิทธิและเ e รีภาพของแทนไม่กู้ไม่กู o โดยรัฐบาลเมืองไทยเรามีทรัพยากรเหลือเฟือมากมายทั้งน้ำมันทั้งดินทั้งมทังฟ้าอากาศก็ดีสามารถปลูกพืชผัทาหารมีเศรษฐกิจที่พออยู่พอกินโดยที่คนไทยไม่จาเป็นตองดินรนเพื่อไปกูู้เพื่ออะไร The business. Later, agricultural civilizations, cattle เขาว่าจะมีแลกเปลี่ยนแรงงานเรมาลองแรกรัทบานกันดูไหมพี่เ h a t a s really quite an achievement. เอาของผมไปบริหารของท่านลรมาลองผัดกันคนละทีสองทีไม่ว่าประเทศท่านรวยมาจากไหนเจอนักการเมืองไทยเดียวมึงได้เป็นหนี้ รับรองว่าตายยกลางประเทศคุณจะพังไม่เกินสามปีไม่นานประเทศคุณก็จะเหมือนประเทศผมเรื่องนี้อุดมขอการลันเี